สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ที่ราคานะคะ ถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะคะ และราคานะคะ ก็ถูกลงจากป้ายแดงแล้วเยอะมากๆนะคะ ได้ราคาประหยัดนะคะ และยังได้รถ 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ รถบ้านมือเดียวสภาพนางฟ้าแน่นอนนะคะ ก่อนที่จะไปชมรีวิวภายนอกภายในออปชั่นด้านในกัน ไปชมพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือ Honda BR-V นะคะ เป็นตัว 1.5 SV รุ่นท็อปสุดนะคะ มาในปี 2021 นะคะ และคันนี้นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ ราคานะคะก็ถูกแน่นอนค่ะ วันนี้เราเอามาขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ออปชั่นมาตรฐานนะคะ มีมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ จูนจะพามาชมนะคะ ภายนอกภายในกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Minor Change นะคะ ก็จะได้กระจังหน้านะคะ สีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ Honda ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะได้ตัวรถสีขาวแล้วนะคะ สีนี้นะคะขายดีนะคะและหายากด้วยนะคะ และวันนี้เข้ามาแล้วค่ะ ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime นะคะเป็น LED นะคะ คันนี้สวยมากนะคะ และยังได้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนะคะ แต่งคิ้วโครเมียมสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์สีคันนี้นะคะ จูนให้ไปเลยนะคะ 97 หรือ 98%เลยนะคะ สีนะคะเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะจะได้นะคะล้อแม็กนะคะ สี two-tone นะคะ ลวดลายสวยงามนะคะ มากันด้วยนะคะ ขอบ 16 แล้วนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้คันนี้นะคะ ยังได้ยางใหม่นะคะ ของโยโกฮาม่านะคะ ปี 2024 นะคะ ดอกยางตุ่มยางนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าไม่มีคราบนะคะ จมน้ำนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะคะรถพร้อมใช้งานนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างนะคะ และด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งนะคะพลาสติกสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ ตลอดตัวรถเลยนะคะทำให้รถสวยนะคะ ดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่นะคะครอบมือจับให้ด้วยนะคะ อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ กันรอยได้ด้วยนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ และรุ่นนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ ได้ราวหลังคานะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ และในส่วนของด้านท้ายคันนี้กันบ้างค่ะ ให้ดูเลยนะคะ ออกแบบดีไซน์ไฟท้ายมาได้สวยมากเลยนะคะ และมาพร้อมกับกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอดมีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ เปิดง่ายมากค่ะ ฝาท้ายนะคะ เบามากค่ะ ให้ดูเลยนะคะ เริ่มมาจากด้านข้างกันก่อนเลยนะคะร่องน้ำนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันนะคะ คันนี้ไม่มีขันนะคะน็อตเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมนะคะ รับประกันตัวโครงสร้างนะคะอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าเห็นคลิปนี้สามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแดงนะคะ ลวดลายสวยงามนะคะ คันนี้สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ และเบาะแถว 3 นะคะ หากไม่ได้ใช้นะคะ ลูกค้านะคะ สามารถนะคะพับลงนะคะ แบบนี้เลยนะคะสองข้างนะคะ กดลงแบบนี้นะคะ และดึงนะคะ นี่เป็นที่วางของนะคะ วางสัมภาระนะคะ ลูกค้าที่ชอบเดินทางนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะคะ เพราะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เท่านั้นเองค่ะ และในส่วนของออปชันนะคะ ภายในจะใหม่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะคะ เหยียบนะคะ แล้วกดปุ่ม push start แค่นี้เลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.5 ลิตรนะคะ คันนี้นะคะค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะคะ เปอร์เซ็นต์การกินน้ำมันนะให้ไปเลยนะคะ ประมาณ 14-15 กิโลลิตรนะคะ เริ่มกันจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยหนังสีแดงนะคะ ลวดลายสวยงามนะคะ คันนี้สภาพใหม่มากเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่งด้วยหนังสีแดงนะคะ คันนี้นะคะ พร้อมใช้งานมากๆค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้จูนบอกเลยนะคะว่าใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ ไม่มีอักขระเลขยันต์แต่อย่างใดเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้มีออปชันอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ นี่เลยค่ะที่พลาดไม่ได้ FM AM นะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งหมดเลยนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ และนะคะสามารถนะคะเพิ่มนะคะพัดลมได้ถึง 7 ระดับเลยนะคะ เข้าหน้าเข้าเท้าเลือกตามโหมดได้เลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ช่องนะคะ และตรงนี้นะคะยังมีนี่เลยนะคะ power outlet ให้อีก 1 จุดค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะใช้ไปเพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ลวดลายสวยงามนะคะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ คู่มือนะคะ การใช้งานอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คู่มือเครื่องเสียงหรือระบบหน้าจอนะคะ หรือว่าจะเป็นคู่มือการใช้รถนั่นเองค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ มีประวัตินะคะ ดูแลศูนย์ด้วยนะคะ นี่ให้ชมกันเลยนะคะ แล้วก็ระยะถัดไปนะคะ เราแขวนไว้ที่ป้ายคอพวงมาลัยแล้วนั่นเองค่ะ ให้ดูนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังกันบ้างค่ะ ให้ชมกันบ้างเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เบาะนะคะ ทุกตัวทุกแถวนะคะ แจ้งก่อนนะคะว่าอันนี้เป็น 7 ที่นั่งที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกินใหม่ยังอยู่เลย เบาะทุกตัวยังแน่นยังตึงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และเบาะแถวนี้นะคะ สามารถนะคะพับนะคะ แล้วดีดตัวได้ด้วยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็นะคะใช้เท้านะคะขึ้นไปแถวที่ 3 ได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะก้าวง่ายนะคะ พอรถคันนี้ไม่สูงนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะไม่ร้อนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีแอร์นะคะ ในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อยู่บนฝ้าเพดานนะคะ ตรงนี้นะคะแอร์ทั้งหมดมีให้ 3 ช่องนะคะ คันนี้เย็นสบายแน่นอนเลยนะคะ และในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เริ่มมาจากห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับลูกกลมๆนะคะ แผ่นมอกจากศูนย์ยังอยู่นะคะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพและใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.5 ลิตรนะคะ หรือ 1,500 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เขาจะเป็นบล็อกเดียวนะคะ ตัวเครื่องบล็อกเดียวกับพวกแจ๊สนะคะ คันนี้นะคะ อึดถึกทนแน่นอนค่ะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกเลยนะคะสำหรับคันนี้ เวลาปิดนะคะ ปิดง่ายค่ะ นี่ วางเบาๆแค่นี้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้หรือวิดีโอนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะวันนี้นะคะถูกลงจากป้ายแดงแล้วเยอะมากๆนะคะ วันนี้เราเอามาขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะฟรี VAT ฟรีค่าโอนให้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ออกรถ0 บาทผ่อนเพียง 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และดอกเบี้ยก็ถูกมากๆนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79% เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้คันจริงที่ร้านนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion ค่ะรถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ ร้านเราหาง่ายมากนะคะ เช่นเดิมนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 6-7 นาทีเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะจัดไฟแนนซ์แต่อยู่ต่างจังหวัดและไม่สะดวกมานะคะ ทางเรามีนะคะบริการนะคะ จัดส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะพอผลไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วยังไม่สะดวกมารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ จูนแจ้งก่อนว่าเราจะทำการล้างสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะคะ ลูกค้าได้รับรถไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ จูนพาชมรีวิวภายนอกภายในคันนี้กันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยคันอื่นๆที่เข้ามาอีกนะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ